ควรค่ะก็เมื่อคู่สมรสคู่ไหนที่เราได้แต่งงานกันแล้วแล้ววางแผนจะมีบุตรอะค่ะการเตรียมตัวก็ควรจะต้องเตรียมตัวอย่างยิ่งเตรียมตัวตั้งแต่พบแพทย์ก่อนก็คือว่าตรวจเลือดค่ะตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจเหมือนอาจจะตรวจภายในเพื่อเช็คมดลูกกับรังไข่นิดนึงในแง่ของการตั้งครรภ์จริงๆการตรวจเลือดก็มีผลสำคัญก็คือวางแผนว่าเราเป็นคู่เสี่ยงของโรคต่างๆหรือไม่ตั้งแต่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคทาลัสซีเมียหรือเราหากไม่มีภูมิคุ้มกันบางอย่างเราสามารถฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันในการสร้างภูมิก่อนตั้งครรภ์ได้ค่ะแล้วก็ยังมีวิตามินที่ต้องกินก่อนตั้งครรภ์เพื่อลดภาวะพิการของเด็กในครรภ์ลดโอกาสการแท้งลงได้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือจริงๆก็เหมือนดูแลปกติคุณแม่ที่แข็งแรง healthy จริงๆลูกก็มักจะ healthy แข็งแรงเช่นกันนะงั้นในแง่ของการดูแลทั่วๆไปก็คือเรื่องอาหารอาหารก็ต้องงดกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะแอลกอฮอล์ยาที่ไม่จำเป็นยาที่จะมีผลเกี่ยวกับการตั้งครรภ์หากเราเตรียมพร้อมแล้วว่าเราจะตั้งครรภ์แล้วก็งดก่อนตั้งครรภ์ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงออกกำลังกายให้เรามีน้ำหนักที่พอเหมาะกับการตั้งครรภ์หรือแม้กระทั่งอายุจริงๆในอายุที่มีความเสี่ยงมากขึ้นจากการตั้งครรภ์ก็คือ35ปีค่ะจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็ตั้งครรภ์ก่อน35ปีแต่ว่าปัจจุบันจริงๆโลกเราพัฒนาไปมากค่ะคนที่ตั้งครรภ์หลังอายุ35ปีเดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้นเพราะว่าด้วยความพร้อมหลายๆอย่างกว่าจะพร้อมเรื่องเงินกว่าจะพร้อมเรื่องการศึกษาก็ตั้งครรภ์อายุเยอะเช่นคนเกิน35ปีบางที มีความเสี่ยงเรื่องการเกิดดาวน์ซินโดรมเยอะ เราสมัยเดิมสมัยก่อนเราก็จะมีการเจาะน้ำคร่ำเป็นหลักปัจจุบันเราก็มีการตรวจเลือดเพิ่ม เช็คการเกิดดาวน์ซินโดรมในเด็กโดยที่ไม่ต้องเอาเข็มไปเจาะน้ำคร่ำเลยค่ะหรือแม้กระทั่งมีการตรวจคัดกรองโรคต่างๆจากอัลตราซาวด์ก็สามารถเห็นความละเอียดของความผิดปกติได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็สามารถตรวจติดตามได้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งคลอดเลย โรคที่เป็นภายนอกสามารถตรวจได้นะคะเช่น ปากแหว่งเพดานโหว่แขนขาไม่ครบกะโหลกไม่ครบอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งการดูน้ำหนักเพื่อประเมินการคลอดจริงๆก็จะช่วยบอกได้จากอัลตราซาวด์เดิมอาจจะกะด้วยสายตาเช่นประมาณเท่านี้3โลประมาณเท่านี้2โล5แต่ปัจจุบันเนี่ยเราอัลตราซาวด์เราก็จะได้น้ำหนักเป็นเป๊ะอาจจะโอเคอาจจะบวกลบนิดหน่อยแค่ประมาณสัก300กรัมแต่ว่ามันก็จะทำให้เราวางแผนการคลอดได้ดีหรือแม้กระทั่งถ้าเด็กน้ำคร่ำที่ช่วยประเมินภาวะก่อนคลอดก็ช่วยบอกได้ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์เลย จริงๆก็ต้องกังวลเล็กน้อยอยู่ค่ะเพราะว่าแอลกอฮอล์จริงก็มีผลกับเด็กเหมือนกันในส่วนหลักๆก็จะเป็นเรื่องสติปัญญาเรื่องของความพิการนะคะทีนี้แต่ว่าถามว่ามีแล้วถึงขนาดกินไปแล้วนิดหน่อยต้องเอาออกไหมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆปริมาณที่ยังกินต่อเนื่องจะส่งผลต่อเนื่องไปหาเด็กงั้นจริงๆหากรู้ว่าตั้งครรภ์ก็คือหยุดก่อนแต่หากกินไปแล้วบ้างเล็กน้อยแบบจากปาร์ตี้อย่างเงี้ยไม่ค่อยส่งผลอันตรายถึงขนาดต้องยุติการตั้งครรภ์ก็อาจจะไม่ต้องกังวลมาก